ขอมาขอมาแก้มืออีก ผมคิดว่าดวงผมกำลังมาเว้ยวันนี้เล่นไม่ออกเล่นไปโดดไปประมาณสิบเกมอะ ได้คิวอยู่ประมาณ คิวที่ได้มีอยู่ประมาณ ห้าเกมเองอะห้าต่อห้าเลยอะลงไป สิบเกมห้าเกมไม่ห้าเกมศูนย์คิว อีกห้าเกมก็พอได้คิวหน่อยสี่ห้าคิว มาเราก็จะทำดีต่อไปไป สิบห้าคิวไป เริ่มไม่ไหว ก่อสาม พอดีว่า ก่อสามมันจำเป็นอะ เอาไว้การโทก้อน ได้ประมาณสองชุด จะรีบมาก็รีบมา ฮะ
วางประตูวาร์ปแล้ว
หา มันลุกได้เหรอ
Double kill.
โอเค เฮ้ย วาย
Triple kill.
ตรงนี้โต้ตอบได้
มาดิ ผมกับมันน่ะ ใครจะเจ๋งกว่ากันน่ะ อยากรู้ว่ะ อ่า อ่าฮะ ความตายได้เลือก เลือกเองแล้วเนาะ ความตายอ่ะ มาดิ ฮะ ตกเหรอ ฮ่าฮ่า
Quadra kill.
เราต้องไปฝึกลากหัวใหม่แล้วเนี่ย โอ้ย แม่จ๋า
Dominating. Unstoppable.
ดาว
Rampage.
Team Wipeout.
ไปไหน มา อ๋อ วะ ดาว ตรงไหนวะ
Killing spree.
เว้ย ว้าว บอก
Killing spree.
เออ จะร้องไห้วะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ เฮ้ย ดาว
Killing spree.
เอ้ยเสียงไก่ น้อง เบาๆหน่อย รู้สึกว่าเสียงไก่ดังมาก
Killing spree.
ขอร้องอ่ะ มาดิ
Killing spree.
แม่จ๋า เฮ้ย
Team Wipeout.
ถอยก่อน ไม่ไหวว่ะ อ๋อ โอ้ยอย่ากระหน่วงอย่าหน่วงอย่าหน่วงร้องอย่าหน่วง โอ้โห อะไรเนี่ย หน่วงอะไรของผมเนี่ยทำไมมันหน่วงอย่างช่วงเนี้ย สิบสี่คิว damage เจ็ดพัน กับความดังของข้างนอก